งานฉลองสมโภช พระพุทธไตรโลกนาถศาสดา และเจริญอายุวัฒนมงคลครบ 90 ปี หลวงปู่เสนปัญญาธโร วัดราษฎรสงเคราะห์ หรือเรียกกันวัดป่าหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็เจริญพุทธมนต์ ฟังเทศน์จบไปแล้วหนึ่งองค์ พรุ่งนี้เช้าก็มีทำบุญใส่บาตร หลังจากตอนใส่บาตรแล้วจะมีพิธี โรยข้าวตอกดอกไม้ โดยเครื่องร่อน จะมีเครื่องร่อนมาโรยข้าวตอกดอกไม้พรุ่งนี้ จากบนท้องฟ้าลงมา รอชมกันวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าก็มีทำบุญใส่บาตรหลวงปู่เสนและคณะพระสงฆ์ที่มา ร่วมในงาน และยังมีบำเพ็ญเจริญพุทธมนต์ จากวันนี้วันที่ 5 6 7 8 ถึงวันที่ 8 ธันวาคม งานสร้างพระพุทธไตรโลกนาถศาสดา ความสูง 75 เมตร หน้าตักกว้าง 35 เมตร พรุ่งนี้จะมีพิธี โปรยข้าวตอกดอกไม้ ทำบุญใส่บาตรตอนเช้า พระพุทธไตรโลกนาถศาสดา หน้าตักกว้าง 35 เมตร ความสูง 75 เมตร โดยฐานในเป็นโครงเหล็ก และ หล่อเป็น ชิ้นส่วนเป็นชิ้นๆ ค่อยเชื่อมต่อขึ้นไปและฉาบ เทเป็นชิ้นปูนเป็นชิ้นๆ มี เหล็กข้างใน และเชื่อมต่อ และฉาบต่อเป็นชิ้นๆ จนเป็นองค์ พระพุทธเจ้า จนสำเร็จองค์ พระพุทธไตรโลกนาถศาสดา ด้านในใช้ประโยชน์เป็นศาลา ชั้นกลางจะมีเป็นรูปเหมือนครูบาอาจารย์อีกชั้นที่สอง เป็นแต่ละเสาจะมีรูปเหมือนครูบาอาจารย์นั่งอยู่ ชั้นล่างใช้เป็นศาลาอเนกประสงค์ งานสมโภชฉลองพระพุทธไตรโลกนาถศาสดา ในระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึง 6 7 8 ธันวาคม